ผมถึงกับถอยหลังกรูด กลิ่นเหม็นหืนของผีตายซากหลายโลงเรียกได้ว่าเป็นร้อยๆที่วางเรียงซ้อนๆกันในโกดัง บางโลงก็เปิดเผยอ บางโลงก็ไม่มีฝาโลงปิด มองเห็นผ้าตราสังเปรอะน้ำเหลืองแห้งกรางไหลยาวออกมา ระหว่างที่ผมถอยหลังกรูดจะกลับออกไปตามทางเดิมนั้น หมอภูลแกก็ยันหลังผมไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง ผมตกใจถึงกับร้อง อะไรครับหมอ ไอ้ห่ามือกู ท่อ ผมชักเสียวๆสันหลังไม่อยากจะก้าวลึกเข้าไปอีก แต่ก็เกรงใจหมอภูลแกไม่ยอมให้ผมยืนอยู่กับที่ หนำซ้ำตะคอกเสียงลั่นโกดัง เฮ้ย สายบัว มึงกลัวอะไรวะ เข้าไปสิเดินเข้าไปข้างในน่ะ ผมกลัวครับ กลัวพ่อมึงที่ไหนกัน ก็กลัวผีนะสิ ผีที่ไหนมีล่ะ ขาดคำหมอภูลผมก็ได้ยินเสียงแหบๆสะท้านมาในเงามืด ทางโลงศพที่วางซ้อนๆกันไว้ ผีที่นี่ไง ผมถึงกับสะดุ้งโหยง ใจหายวูบวาบ แทบไม่เชื่อหู ว่าจะได้ยินแบบนั้น แล้วราวกับว่าผีมันรู้ใจว่าผมไม่ยอมเชื่อ ว่าผีมันกระซิบมาจากในโลงศพ ผมจึงได้ยินเสียงแหบปรานั้นอีกครั้งหนึ่ง สายบัว สายบัวเอ้ย เอ็งมาหาข้าแล้ววะ เท่านี้แหละ สองขาของผมก็สั่นพับพับ ยืนไม่อยู่ซะแล้ว หันไปทางหมอภูลหมอผีตัวยง ก็แลเห็นเพียงเงาลางๆ อยู่ใต้ชายคาโกดังที่ยื่นล้ำเข้ามาด้านใน ชายคานั้นติดกันกับโลงผีที่วางซ้อนๆกันไว้ จนสูงเกือบจะถึงขื่อเพดาน ขณะที่ผมหันไปมองนั้น ก็ได้ยินเสียงแหบเย็นแว่วขึ้นมาอีก จุดไม้ขีดเร็ว สายบัว จุดไม้ขีดน้อย ผมกัดฟันแน่น ถอนหายใจยาว ขนหัวตั้งเด่ เสียวสันหลังวูบวาบ มันบังคับให้ผมจุดไม้ขีดครับลุงหมอ ไอ้ห่าเอ้ย เสียงกู กูบอกให้มึงจุดไม้ขีด โธ่ลุงหมอเอง ผมนึกว่าผีพูด ไอ้นี่ เดี๋ยวพอถีบออกไปนอกโกดังเลย จุดไม้ขีดได้แล้วผมก็เอาจ่อกับไส้ตะเกียงลาน มันลุกอยู่วาบเดียวก็มืดลงอีก เขย่าสิวะ หมอภูลบอก ผมดีใจที่หมอภูลบอกให้เขย่า เพราะว่าจะได้โอบกอดแกแน่นๆ ความจริงอยากจะกอดลุงหมออยู่แล้ว ผมก็โผล่เข้าไปรัดคอ แกก็ดิ้นอึกอักแหกปากร้องเสียงหลง พัดโธ่ไอ้ชิบหายสายบัว ไอ้ระยำ มึงมากอดกูเขย่าทำไมวะ ไอ้ห่านี่ เคราะห์ร้ายซะแล้วนะไม่ล่ะ ผมหลุดตัวเองพับเพียบแต่นึกด่าในใจขโมงจะเอายังไงกันแน่วะให้กูเขย่ากูก็เขย่าให้กูจุดไฟกูก็จุดอีตอนนี้มาด่าผมว่าหอบหักหัก ไม่ไหวแล้วครับลุงหมอผมทำอะไรไม่ถูกแล้ว กูให้มึงเขย่าตะเกียงลานไอ้นี่เนี่ยส้นเกือกโง่นัก โธ่เอ้ย ผมครางเสียงยืดยาวในลำคอเขย่าตะเกียงในมือแรงเสียงน้ำมันกระชอกดังครอกแครกแสดงว่าน้ำมันก๊าซยังพอมีในตะเกียงแต่ทำไมมันถึงจุดไม่ติดล่ะ เมื่อตะเกียงใช้การไม่ได้โดยไม่รู้สาเหตุหมอภูลคลึงเทียนสีผึ้งในมือจนเหลวนิ่มพร้อมกับภาวนาอาคมก่อนจะแปะวางลงบนฝาโลงผมก็ขนลุกซู่ ก็เพราะว่าหูทั้งสองข้าง ได้ยินเสียงพี่สาวพูดอย่างถนัด สายบัวน้องรักของพี่ โธ่ หมอภูลอีกคนหนึ่ง เราก็ชอบชอบกัน ทำไมถึงทำกับฉันแบบนั้น อย่า อย่าเอายันมาปิดฝาโลง นึกว่าสงสารฉันเถอะนะลุงหมอ นะ เสียงโหยหวนของพี่ซ่อนกลิ่นหยุดเงียบเมื่อหมอภูลตวาด ไม่ได้ซ่อนกลิ่นข้าตามใจเองไม่ได้ว่ะ ลุงหมอฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้วฉันสัญญานะ ข้าไม่เชื่อ ถ้าฉันไปอีก ถึงกำหนดก็อย่าให้ได้ผุดได้เกิด ที่ไป ก็เพราะว่าฉันคิดถึงแม่คิดถึงผัว พาลูกไปให้ผัวได้เชยชมเล่นบ้าง แล้วฉันก็กลับมาที่นี่แหละ เอ็งไม่ได้กลับมาเองซ่อนกลิ่นข้าเรียกเอ็งมาพรุ่งนี้เช้าเอ็งจะหายไปจากอุดรทางโน้นเขาก็จะสงสัย เอ็งไม่น่าไปหลอกเขาเลย อ๋อ หมอพูน อย่าฉันกลัวแล้วหมอพูน ระหว่างนั้นเทียนสีผึ้งลงอักขระถูกคลึงนาบลงไปบนฝาโลงผนึกแน่นหมอผีเป่าคาถาพรวดกำกับอย่างรอบคอบก็เลยเป็นอันเสร็จพิธี ผมเองก็แจ้นออกมายืนขาสั่นคอยหมออยู่ที่หน้าโกดังหมอภูลก้าวตามมาตบไหล่ผมเบาๆแล้วก็พูดว่า เอ็งน่ะกล้าดีว่าสายบัว ผมน่ะเหรอครับลุงหมอกล้าโหถังถ้าเข้าใจอย่างนั้นน่ะผิดถนัดเชียวละครับ แต่ผีก็ทำอะไรเองไม่ได้ นั่นมันเรื่องของผีนะครับ ผมเดินข้ามสะพานหงอุทิศมาแล้วก่อนออกช่องกุดตรงโรงพิมพ์วัดสังเวชเดี๋ยวนี้หมอภูลบอกว่า สายบัวเอ็งไปทูลท่านหญิงด้วยนะว่าไม่ต้องห่วงข้าข้าทำให้เรียบร้อยแล้วคืนนี้ข้ากลับไปนอนบ้านเพราะมาค้างที่วังหลายคืนคิดถึงเมียว่ะบอกเอ็งตรงๆเมื่อหมอบอกจะตีจากไปแบบนั้นโธ่คุณครับเส้นเลือดในร่างผมชาจนตัวแข็ง ฝ่ามือสองข้างฝอยเหงื่อทะลักผลักออกมา ลุงหมอให้รากเลือดเถอะผมไปค้างบ้านลุงหมอด้วยคนได้ไหมอ่ะ อ้าวเอ็งอยู่ที่ว่างนั่นออกแสนสบายกว้างใหญ่ระโหฐานทำไมจะต้องไปซุกอยู่ในรังหนูของข้าล่ะ ฉันชักจะปอดนะลุง ลุงหมอไม่สังเกตบ้างเลยเหรอที่นั่นน่ะมันเหมือนปราสาทร้างเลยนะวิเวกวังเวงเหลือเกินอีกอย่างท่านหญิงคอยใจท่านเองก็มีอะไรแปลกๆผมหวั่นเกรงจนไม่กล้าอยากจะเข้าใกล้ ไอ้ห่านี่เสือกไปว่าท่านหญิงนรกจะกินกระบาลนะมึงท่านก็เป็นท่านหญิงคอยใจสวามิภักดิ์ ข้าไม่เห็นว่าท่านจะมีอะไรประหลาดอย่างมึงว่าไปกลับไปวังจิชาไอเด็กเมื่อวานซืนอยู่กินสบายไม่ชอบ ตบท้ายอย่างนั้นแล้วหมอพูนก็เดินปลอแยกทางไปอย่างไม่นำพาในตัวผม ผมเองก็ถือซะว่าหนึ่งในตองอูหมอทิ้งเราได้เราก็ทิ้งหมอได้กลัวอะไรกันคนเราเกิดมาตายหนเดียวเท่านั้น มาถึงวังผมเห็นท่านหญิงประทับคอยอยู่บนเตียงลายกนกเหมือนเตียงละครผมรีบเข้าไปทูลเรื่องราวตามที่หมอภูลสั่ง และที่ได้พบมาท่านหญิงเงียบขรึมวงพักมันตึงเครียดจ้องมองผมอยู่นานจึงรับสั่ง สายบัว ช่วยขึ้นไปบนเล่าเต็งยกตู้เหล็กใบย่อมในห้องเก็บของดูเหมือนมันมีลังใบหนึ่งวางทับอยู่ข้างบนน่ะลงมาให้ที ผมหูผึ่ง ท่านหญิงไม่ได้รับสั่งถึงเรื่องโกดังผีวัดบางลำพูแต่กลับมาใช้ให้ผมขึ้นไปเล่าเต็งโอ้โหคุณครับบนนั้นน่ะมันเหมือนกับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเราดีๆนี่เอง ยิ่งในห้องเก็บพัสดุด้วยแล้วล่ะก็มันน่ากลัวพิลึกกึกกือ เสด็จท่านเป็นนักสะสมของโบราณหลายอย่างมีจนกระทั่งหอกดาบง้าวโล่ดั้ง หน้าหุ่นจีนใหญ่ระบายสีแดงแจ๋ก็มี ตุ๊กตารูปปั้นรูปตะแปะแก่ๆแต่งตัวแบบคนจีนยาวรุ่มร่ามใบหน้าหุ่นอ้าปากแยกเขี้ยวทำตาพองติดไว้ตามผนังห้อง และนั่นมันก็มีอยู่ห้องเดียวคือในห้องเก็บของ ผมเองก็แข็งใจเดินผ่านห้องบันไดขึ้นมาชั้นบน ผ่านห้องรับแขกแหวกออกมาเฉลียงนอกเดินตรงไปยังห้องเก็บของ เสียงแผ่นกระดานตำหนักลั่นเอียดเหมือนกับมีใครเดินตามหลังมา ผมรีบหันกลับไปมองก็ไม่มีใครแต่เสียงพื้นกระดานก็ลั่นเอียดอาร์ตในช่วงที่ก้าว ผ่านตัวผมจนรู้สึกเย็นวาบส่อให้รู้ว่ามีใครคนหนึ่งที่ผมมองไม่เห็นตัวเดินผ่านไป คราวนี้หนังหัวผมก็เห่อขึ้นแขนมันชักจะเกร็งเอาดื้อๆ แต่ผมก็เดินตัวตรงไม่ยอมเหลียวหลังไปจนถึงห้องเก็บของผ่านประตูเข้าไปแล้วมันก็เหมือนกับผมเข้ามาอยู่ในโรงมิวเซียมแต่ผมไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้น ในใจเร่งคิดแต่ว่าพบตู้เหล็กขนาดย่อมใบนั้นแล้วก็จะนำไปให้ท่านหญิง สายตาผมกวาดอย่างรวดเร็วไปทั่วทุกซอกทุกมุมและผมก็พบว่าตู้เหล็กสีดำใบนั้นวางอยู่บนโต๊ะมุกมีลังไม้โมกขัดมันขนาดเดียวกันวางทับไว้ ผมตรงเข้าไปหยุดอยู่หน้าตู้เหล็กขนาดสี่เหลี่ยมไม่ใหญ่โตนัก สองมือยกลังไม้โมกลงก่อน แต่แล้วหัวของผมก็เกือบขมำ มันถลาพรวดไปข้างหน้าลังเล็กๆนั้น มันหนักอึ้ง ผมรีบวางลง ให้ฟ้าผ่าเถอะครับ ผมวางลังลงแล้ว แต่มันหาได้พ้นไปจากฝ่ามือไม่ ลังนั้นดูดฝ่ามือสองข้างผมให้ตะปบเอาไว้ สะบัดก็แล้ว กระชากก็แล้ว ฝ่ามือไม่ยอมหลุดออกมาจากลัง กลัวก็กลัวไอ้ลังผีนรกนี่ก็ไม่ยอมหยุด ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยร้องตะโกนขึ้น ช่วยด้วย ช่วยที เงียบ รอบตำหนักได้ยินแต่เสียงจิ้งจกฟาดหางกันกราว ค้างคาวลูกหนูตีปีกพึบพับ เฉียดกรายผ่านหน้าผมไปอย่างกล้าหาญ เวลานี้หยาดเหงื่อไหลโซมตัวผมแล้ว ผมหดมือกลับ ไอ้ลังเจ้ากรรมก็ตามมาด้วย เรียกว่าวางไม่ลง เพราะมันไม่ยอมหลุดมือ แล้วนี่ผมจะทำยังไง ลองสะบัดอีก ภายในลังก็ดังกรอกแกรกกรอกแกรก ช่วยด้วย ในเปลียว ช่วยด้วย เงาดำผ่านวิบมาหยุดตรึงนิ่งตรงประตู หัวใจผมแทบหยุดเต้น เจ้าของเงานั้นไม่ใช่ในเปลี่ยว แต่เป็นท่านหญิงคอยใจ วงพักเครียดบึ้ง ยังไม่สบอารมณ์ที่ผมพบอยู่ในลักษณะนั้น สายเนตรคงจ้องตรงร่างผมไม่กระพริบ หยิบผิด ไม่ใช่เอาลังใบนั้น วางลง ผมวางลงบนโต๊ะมุกราวกับถูกสะกดจิต และลังก็หลุดจากมือ โล่งอกไปถนัด เช่นเดียวกันกับยกภูเขาออกจากร่างของผม ผมเองรู้สึกเบาหวิว ไปเถอะ จะไปไหนก็ไป รีบสั่งอย่างโกรธกริ้ว ฉันขึ้นมาแล้ว ฉันก็เปิดตู้เหล็กใบนี้เองได้ ไม่ต้องให้ยกลงไป วูบเดียวก็ถึงหัวบันไดเล่าเต็ง ผละโครมครามลงไป ชนิดคอหักตายซะได้เป็นการดี